โอเคครับก็ขอสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับคลิปในวันนี้เนี่ยผมจะมา test clan กับน้องคนนี้นะคนดูก็ น้องเขาก็ทักเฟซผมมานะก็อายุประมาณ10ขวบนะตอนนี้น้องเขาก็ค่าหัว 2.5 นะคนดูแต่ก็ไม่เป็นไรนะค่าหัวเท่าไหร่หรืออายุเท่าไหร่แต่ถ้าฝีมือเข้าตาผมหรือ เอาชนะผมได้2ครั้งผมก็ให้เข้าอยู่ดีนะไม่ว่าจะค่าหัวเท่าไหร่หรือจะอายุเท่าไหร่นะ ขอแค่ชนะผมได้2ตาหรือฝีมือเข้าตาผมก็พอนะ โอเคครับทุกคนก็สำหรับใครที่อยาก test clan ก็สามารถทัก Facebook ผมมาได้เลยนะและใครทักมาเนี่ยอันนี้ก็เป็นเฟซของผมนะคนดูก็ใครที่อยากจะทักมา test clan หรืออยากทักมา1-1ก็เป็นเฟซนี้เฟซเดียวเท่านั้นนะครับคนดูก็ สามารถทักมาได้นะเดี๋ยวผมก็จะพยายามไล่ตอบทุกคนนะสำหรับคนที่ทักมา test clan หรืออยากจะมา1-1กับผมนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันก่อนอื่นเลยเนี่ยใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ก็อย่าลืมกดให้ผมด้วยนะคนดูคลิปนี้ผมก็ขอ50ไลค์นะครับ โอเคขอ50ไลค์นะคนดูโอเคตกลงกันไหมโอเคครับโอเคมาเริ่มเลยอะไรของกูเนี่ยโอเค เดี๋ยวไปที่โคโลก่อนแล้วกัน คลิปนี้ขอ50ไลค์นะคนดูก็ช่วยกันกดให้มันถึงหน่อยนะ50ไลค์ มาทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง50ไลค์นะผมย้ำกี่รอบแล้วเนี่ยประมาณ 3-4 รอบแล้วเลย อะไรวะ โอเคทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง50ไลค์นะครับ มา เดี๋ยวผมจะลองอ่อนให้เขาดีไหมหรือจะเอาจริงเลยเอาจริงเลยแล้วกัน โอ้ชิบหายละอุ้ยนิ้วโคตรเร็วเอาจริงดิ อายุ10ขวบจริงป่ะนี่ เกิน โหโหนิ้วอย่างเร็ว เมื่อกี้ผมแบบจะวัดเลยนะแบบกด skill Z ของซุซุยรัวๆเลยเมื่อกี้อะ เฮ้ยทุกคนผมจะตายเดี๋ยว โอ้โหเก่งเหมือนกันนะเนี่ย โอเคเรียบร้อย ตอนนี้ผมก็ใช้เป็น buff มารีนะเพราะว่าถ้าผมใช้เป็นฝั่งโจรสลัดเนี่ยคือแบบค่าหัวมา18ล้านอ่ะคือแบบ buff มันจะห่างกันเกินไปนะ เพื่อความเท่าเทียมผมก็เลยเอามารินมาเลยนะแล้วใครทักมาวะเนี่ย ต่อไปก่อนละกัน โอ้โห เอ็กคอนเปล่าเนี่ยเมื่อกี้โคตรเร็วเลย เดี๋ยวทำไมเลือดผมเหลือ 5,000 วะ เดี๋ยวทำไมมันเหลือแค่ 5,000 เองอะ โอ้โหเดี๋ยวประมาทไม่ได้แล้วสำหรับเด็กอายุ10 ขวบ โอ้โห skill สดจังโดนอะ เฮ้ยผมจะตายคนดูโอ้โหเลือดเหลือ800เอ้ยไม่ใช่800เลือดเหลือ 3,000 โหกดโซไม่ติดเมื่อกี้ มันไม่ไปให้อ่ะ เฮ้ยทำไมผมจะตายวะ เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไม มันเก่งจังวะเนี่ยอันนี้คือเด็กอายุ10 ขวบจริงเหรอเนี่ย เฮ้ยไม่ตายโอ้โหอีกนิดเดียวเอง เรียบร้อย โอ้โหถือว่าตึงใช้ได้เลยนะสำหรับน้องคนนี้บอกเลยว่านิ้วเร็วจัดเลยนะสำหรับน้องคนนี้ มารอบที่3โอ้โหโดนได้ไงวะ เฮ้ยโอ้โหเน็ต ping เฮ้ยเอ้าเดี๋ยวทำไมเป็นเงี้ยเป็นเพราะเน็ตหรือเซิร์ฟอะ โอ้โห ping 1,200เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมัน ping อะ โอ้โหเน็ตหลุดคนดูทุกคนคือเมื่อกี้ผมหลุดใช่ป่ะคือแบบน้องเขาก็หลุดด้วยนะดูดิ อันเนี้ยแบบขึ้นเหมือนกันเลยนะโอเคครับคนดูก็คือเมื่อกี้เนี่ยคือแบบหลุดคู่เลยนะแบบน้องเขาก็หลุดนะคือผมก็หลุดอะเมื่อกี้มันเป็นอะไรไม่รู้นะเหมือนกัน น่าจะเป็นเพราะเซิร์ฟแหละ มาเริ่มเลย โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวนิ้วโคตรเร็ว โอเค 2,000 ไปตึงๆ โอ้ชิบหายละ โอ้โหเกือบตาย ผมไม่ค่อยเจอแบบคนที่เล่นแบบซุยๆตึงๆแบบนี้เลยนะเลยแบบไม่รู้ว่าเมื่อกี้แบบนิ้วน้องเขาเร็วหรือเปล่านะแต่สำหรับผมผมว่าเร็วนะเมื่อกี้ เฮ้ยโอ้โหกดผิดจะกดเป็นดาบ เอาเมื่อกี้ยืนนิ่งทำไมอะ โอเคทุกคนก็เอาไว้เป็นเท่านี้แล้วกันนะสำหรับการ test clan ครั้งนี้ ก็น้องเขาก็ผ่านนะผมให้น้องเขาผ่านนะ เดี๋ยวผมพิมพ์บอกน้องเขาก่อน ผ่าน เฮ้ยเดี๋ยวแกล้งดีกว่าน้องไม่ผ่าน น้องไม่ผ่าน หยอกหยอก <laughs> ผ่านผ่าน น้องเขาผ่านนะคนดูก็คือแบบน้องเขาเก่งเอาเรื่องเลยนะ หาได้ไง ไม่รู้แต่ผ่าน นิ้วเร็วดี นิ้วเร็วดี น้องเขาเนี่ยแบบทำผมเกือบตายหลายรอบมากเลยนะคนดูผมเลยให้น้องเขาผ่านนะ โอเคครับคนดูเดี๋ยวผมก็จะดึงน้องเขาเข้าแคนก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นโจรสลัดก่อน น้องเขาชื่อว่าอะไรอ่ะ LOSS LOSS ASCIO V82 สำหรับน้องคนนี้ถือว่าเก่งใช้ได้นะอายุเพียงแค่10ขวบแถมค่าหัว 2.5 เป็นไปได้ไง เก่งขนาดนี้ค่าหัวแค่ 2.5 สงสัยน้องเขาไม่ค่อยได้ล่ามั้ง เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยไอ้หนุ่ม เรียบร้อยครับทุกคนตอนนี้น้องเขาก็เข้ามาอยู่ใน Family The White Room แล้วนะ ก็ใครที่อยากจะเข้าแคนผมก็สามารถทักมาที่เฟซได้เลยนะเฟซผมก็เป็นอันนี้นะทุกคนอย่าทักผิด <laughs> อย่าทักเว้ยเดี๋ยวลิ้นไปแล้วเนี่ยอย่าทักผิดเฟซนะคนดูก็เฟซผมก็เป็นเฟซนี้เลยนะก็ใครที่อยากจะมา test clan หรืออยากจะมา1-1ก็เป็นเฟซนี้นะคนดูโอเคครับคนดูก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเป็นเพียงเท่านี้แล้วกันนะก็ไปแล้วครับบ๊ายบายคลิปนี้ขอ50ไลค์นะคนดูรอบสุดท้ายละขอ50ไลค์